ตั้งแต่กี้น้ำหนักบ่ขึ้นเดี๋ยวนี้น้ำหนักขึ้นสองกิโลสิบขีดยายคุยได้เลยไผว่าบ่ดีก็ลองเบิ่งนิวเจนของพ่อใหญ่สำริดนี่ลองเบิ่งมันบ่เสียหลายดอกสำหรับสุขภาพลูกหลานเฮาอ้าวนั่นเห็นบ่เขาเคยกินกินกินแล้วบาดนี่ นั่น นั่น เลี้ยงยากยากเขาก็บ่กินกินข้าวได้แต่ละคำเฮ้อ บ่กินบัดนี้พาไปหาหมอได้ยามาเทื่อละอาทิตย์ก็คือเก่าไปทางใดก็แล้วไปทางใดก็แล้วเขาก็บ่กินได้ยินเพิ่นเว้ากันซะแล้วละบ้านข้างๆเพิ่นว่ามึงคือบ่ลองเอายาตัวนี้มาให้หลานกินเบิ่งลองเบิ่งดูก็เลยลองไปซื้อมากินลองเบิ่งค่ะนี่ชุดที่สองบาดนี้ตื่นมามาๆหาข้าวให้กินก็บ่ทันจังว่าอาการเขาก็ดีขึ้นดื้อแล้วสวยแล้วเนี่ยก็จังว่าขอบคุณเจ้าของยาอันนี้คันบ่มียาตัวนี้จักสิหาเงินไสมารักษาหลานภูมิแพ้ก็อยู่นี่ข้าวก็บ่กินเอาหยังให้ก็ปัดออกปัดออกได้ยินเพิ่นว่าเอาลองเอามาให้เบิ่งได้เป็นหยังลูกหลานกูกินตั้งแต่นิวเกนยาอันนี้แล้วพะนะที่แรกก็ห้าสิบ ห้าสิบอยู่ให้เพิ่นสั่งมาให้บัดมากินแล้วประมาณ สี่ห้า มื้อนี่ล่ะยายหิวข้าวมัมๆเดี๋ยวนี้กับหยังก็กินข้าวในดอกก็โจกกินโจกกินก็ยังว่าขอบคุณหลายๆอันนิวเจนพ่อใหญ่สำริดนี่จะแม่นมันดีคักคันอยากฮู้อยากเห็นน่ะมาพี่เด้อมาเบิ่งว่าหลานกินอีหยังแหน่บ้านเฮาคือกันผู้ใดคือกันนั่นล่ะความเจ็บความป่วยนี่ไปหาหมอคลินิกก็ได้แต่แต่คลินิกไปโรงพยาบาลก็ได้แต่โรงพยาบาลรับรองรับประกันอย่าว่าตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อขยาตัวนี้เจอกับหลานเจอกับยายโดยตรงแล้วก็ต้องว่าขอขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่สำริดเอ้ยที่ให้สิ่งดีๆมาใครก็สิไปเสียเงินบ่นิดบ่หน่อยเบิดปีเบิดชาติโรงพยาบาลก็ให้น้ำเกลือให้ยามากินยาเบิดกินข้าวเบิดคือเก่าเมื่อยไปแล้วเดี๋ยวนี้บ่ไปละค่ะอาศัยยาตัวนี้ค่ะบ่ไปนิวเจนของพ่อใหญ่สำริดนี่ดีอีหลีบ่ได้โฆษณาบ่ได้หยังเด้อยากให้พี่น้องที่มีลูกมีหลานเลี้ยงยากมาเอาไปลองเบิ่งว่ามันสิดีคือยายเลี้ยงหลานบ่แต่กี้เขาก็บ่ได้กินมันไห้มันงอแงนิวเจนมันเป็นคล้ายๆกับมีอาหารบำรุงแล้วก็เฮ็ดให้เฮากินข้าวดีตั้งแต่กี้น้ำหนักบ่ขึ้นเดี๋ยวนี้น้ำหนักขึ้นสองกิโลสิบขีดยายคุยได้เลยไผว่าบ่ดีก็ลองเบิ่งนิวเจนของพ่อใหญ่สำริดนี่ลองเบิ่งมันบ่เสียหลายดอกสำหรับสุขภาพลูกหลานเฮาอ้าวนั่นเห็นบ่เขาเคยกินกินกินแล้วบาดนี่ นั่น นั่นหลานน้อยสองคนมีแต่เป็นภูมิแพ้ ข้าวก็บ่กินอิหยังก็บ่กิน นั่นเห็นบ่ เด็กน้อยกินได้เพื่อนกินดีต่อจ้า อ้าวเห็นไหมความเคยชินของเด็กน้อยมันเคยกินเบิ่งสุขภาพดูเขาดูนั่นน่ะฮู้ว่ามันดียายแห่งคนบ่เสียคนมักง่ายถ้าบ่ได้ทดลองด้วยตัวเองอันนี้ทดลองด้วยตัวเองมาแล้ว